สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ร่วมรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานโอกาสประทานเนียมัตความโปรดปรานต่างๆให้กับพวกเราให้กับมุมินผู้ศรัทธาอย่างเราทุกๆคนเราต้องขอบคุณชุกรต่อพระองค์ให้มากๆอัลฮัมดุลิลลาห์ ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงมอบให้กับเรามีหลากหลายมีความ มีมากมาย ดังนั้นเนี่ยเราต้องขอบคุณต่อพระองค์ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่เป็นเนียมัตที่ดีงามที่สุดความโปรดปรานที่ดีเยี่ยมที่สุดนั่นคือการที่คนคนหนึ่งได้เป็นมุมินผู้ศรัทธาต่อพระองค์ ดังนั้นเราต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆเพราะสิ่งนี้ กะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ จะนำพาเราสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่สถานที่ที่เราทุกคนใฝ่ฝันอยากที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นอย่างตลอดกาล กะลิมะห์นี้จะนำพาเราไปสู่สวนสวรรค์ดังนั้นเราต้องขอบคุณต่อสิ่งนี้ให้มากๆอัลฮัมดุลิลละห์เรากลับเข้ามา พบกันอีกครั้งหนึ่ง ในชั่วโมงแห่งการเรียนรู้ เรื่องราวของอันอิสลามชั่วโมงแห่งการเรียนรู้ตักเตือนซึ่งกันและกันเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนา ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิศ ที่สุด สำหรับการเรียนรู้สิ่งต่างๆบนโลกดุนยานั่นคือการเรียนรู้ศาสนา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกไว้ว่า ไมยุริดิลลาฮูบิฮิคอยรอนบุคคลใด ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขานั้นพบกับสิ่งดีงาม คอยรอนสิ่งดีงาม ซึ่งความดีงามตรงนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกไว้เป็นเฉพาะเจาะจงว่าจะได้รับอย่างไรหมายความว่า จะได้รับความดีงามที่มันครอบคลุมหลากหลาย บุคคลใดที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้เขานั้นพบกับสิ่งดีงามอยู่ฟักกิฮุฟิดดีน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทำให้เขานั้นเนี่ยเข้าใจเรื่องราวของศาสนา ยุฟักกีฮุฟิดดีนพระองค์จะทรงทำให้คนคนนั้นเนี่ยคนที่พระองค์ต้องการให้เขานั้นได้พบกับสิ่งดีงาม คือให้เขานั้นเข้าใจศาสนาแสดงว่าการที่คนคนหนึ่งนั้นเข้าใจศาสนาจะนำพาเขาสู่ความดีงามต่างๆบนโลกดุนยาใบนี้ เราแสวงหาความสุขสบายเราแสวงหาความดีงามต่างๆความดีงามเราต้องการความมีบารอกัตเราต้องการดังนั้นหาได้ไม่ยากก็คือจากการทำความเข้าใจการเรียนรู้เรื่องราวของอันอิสลาม ดังนั้นเนี่ยเราจึงมาพูดคุยกันเรามาจึงทำความเข้าใจกัน มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันทั้งตัวผมเองและผู้ฟังเองเนี่ย ให้เข้าใจเรื่องราวของศาสนาซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะมา ตักเตือนกันมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับ ดุอาในชีวิตประจำวัน บทรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแต่ละกิจวัตรในแต่ละกิจกรรมในแต่ละการกระทำของเราเนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่าดุอาเนี่ย มันซ่อนอยู่ สิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าดุอาอัซการ บทรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยมันซ่อนอยู่ในกิจวัตรประจำวันตรงนั้น ซึ่งเมื่อคนหนึ่งได้ทำแล้วเนี่ยได้กล่าวแล้วเนี่ย ถือว่าเขาได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะท่านนบีได้ทรงทำเอาไว้เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงทำเอาไว้เป็นแบบอย่างให้เรานั้นปฏิบัติตาม เป็นแบบอย่างให้เรานั้นเนี่ยได้ดำเนินรอยตามท่าน ซึ่งตรงนี้ มีดุอามากมายที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรง ทำให้เราทำไว้เป็นแบบอย่างไม่ว่าจะเป็นดุอาเข้ามัสยิด ดุอาออกจากมัสยิดดุอาเข้าห้องน้ำดุอาหลังจากออกจากห้องน้ำดุอาก่อนรับประทานอาหารดุอาหลังจากรับประทานอาหาร ดุอาก่อนนอนดุอาตื่นนอนดุอายามเช้า ดุอายามเย็น และยังมีดุอาอีกมากมายที่เรานั้นเนี่ย สมควรที่จะท่องจำและนำสู่การปฏิบัติ นำสู่การใช้ซึ่งดุอาในวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้เราจะมาเรียนไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือดุอาละศีลอด เมื่อเรานั้นถือศีลอด เราเมื่อถึงเวลา มักริบเราต้องละศีลอด ดุอาละศีลอดเราจะกล่าวอย่างไร ก่อนที่เรานั้นเนี่ยจะละศีลอด เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยการถือศีลอดมีทั้งการถือศีลอดที่เป็นในรูปแบบของที่เป็นซุนนะห์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันจันทร์และวันพฤหัส หรือการถือศีลอดในวันที่13 14 15ของแต่ละเดือนอาหรับก็เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน นี่เป็นในส่วนของการถือศีลอดที่เป็น ภาคที่เป็นสุนนะห์และอีกส่วนหนึ่งการถือศีลอดที่เป็นในส่วนของฟัรดูส่วนที่จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกๆคนที่เขานั้นจะต้องปฏิบัตินั่นก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถือศีลอดที่เป็นสุนนะห์หรือการถือศีลอดที่เป็น ภาคของฟัรดู เราสามารถนำดุอาบทนี้เราสามารถนำดุอาบทนี้เนี่ยไปใช้ได้ ตอนที่เราได้จะละศีลอดเมื่อถึงเวลาเราจะละศีลอดเรากล่าวดุอาบทนี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของซุนนะห์หรือส่วนที่เป็นภาคของฟัรดูก็ตาม ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกให้กับพวกเราให้เห็นถึงความสำคัญ ของการกล่าวดุอาในขณะที่จะละศีลอดเนี่ย โดย ท่านได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งซึ่งรายงานโดย ซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซะลาซะตุนลาตุรัดดุดะวะตุฮุม สามบุคคลที่ดุอาของเขานั้นเนี่ยจะไม่ถูกปฏิเสธ อัลอิมามุลอาดิล อิหม่ามที่มีความยุติธรรม คนแรก บุคคลที่สองวัสซออิมุฮัตตายุฟติรอ บุคคลที่ถือศีลอด เมื่อเขานั้นเนี่ยจะละศีลอด วะดะวะตุลมัซลูม และ ดุอาของผู้ที่ถูกอาธรรมถูกกลั่นแกล้งถูกซอเลม สามบุคคลเมื่อเขานั้นขอดุอา อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะทรงตอบรับดุอาของเขา ดังนั้นหนึ่งในนั้นนั่นก็คือวัสซออิมุฮัตตายุฟติรอ บุคคลที่ถือศีลอดเขาจะขอดุอา ก่อนที่จะละศีลอดเนี่ยดุอาของ บุคคลนั้นอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะทรงตอบรับดุอาบทนั้น โดย ซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรสำหรับบุคคลที่ถือศีลอดนั่นก็คือก่อนที่จะละศีลอด ให้ เรานั้นเนี่ย สละเวลาสักช่วงหนึ่ง ทำการขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาขอในสิ่งที่เรานั้นเนี่ยมีความประสงค์มีความอยากที่จะได้หรือสิ่งใดก็ตามที่เรานั้นเนี่ยอยากให้อัลเลาะห์ตะอาลานั้นเนี่ยทรงช่วยเหลือเรา หรือสิ่งดุอาอย่างไรดุอาบทใดก็แล้วแต่เราต้องการให้พระองค์นั้นเนี่ยรับทราบเราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ในช่วงก่อนที่จะละศีลอด และหลังจากนั้นให้เรากล่าวดุอาบทนี้ เมื่อ เรานั้นจะละศีลอดเข้าเวลามักริบเราจะละศีลอดให้เรากล่าวดุอาบทนี้ดุอาที่เรานั้นเนี่ยจะเรียนไปพร้อมๆกัน ดุอาละศีลอดของเราในวันนี้ก็คือ ซะฮะบัซฎอมะอู วะบตัลละติลอูรูกุ วะซะบะตัลอัจรุ อินชาอัลลอฮ์ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله นี่เป็นบทดุอา ให้เรานั้นเนี่ยกล่าวเมื่อเราจะละศีลอดโดยดุอาบทนี้ได้ถูกกล่าวไว้ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่หะดีษของท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละกานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาอัฟตร ท่านอับดุลลอฮ์บิน อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวไว้ในหะดีษที่ว่า เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำการละศีลอดจะละศีลอดกอละ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ท่านจะกล่าวดุอาบทนี้ เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการจะละศีลอด เมื่อเข้าเวลามักริบท่านจะละศีลอดท่านจะกล่าวดุอาบทนี้ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ความหมายนั่นก็คือ ذهب الظمأ ความกระหาย ได้ มาลายหายไป وابتلت العروق และเส้นเลือดนั้นได้ชุ่มฉ่ำได้เปียกชุ่มวะซะบะตัลอัจรุ และภาคผลและบุญนั้นได้เกิดขึ้นแล้วอินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงประสงค์ ดุอานี้เป็นดุอาให้เรานั้นเนี่ยกล่าวก่อนที่จะทำการละศีลอด ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงทำเอาไว้ อย่างเช่นหะดีษที่รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้บอกเอาไว้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยจะกล่าวดุอาบทนี้ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ความกระหายได้หมดไป وابتلت العروق และเส้นเลือดต่างๆในร่างกายของเรา มันนั้นได้ชุ่มฉ่ำได้เปียกชุ่มวะซาบะตัลอัจรุและภาคผลและบุญนั้นได้เกิดขึ้นอินชาอัลลอฮ์ หากอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงประสงค์ ซึ่งเมื่อเราดูในความหมาย ของดุอาบทนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เรานั้นเนี่ยเห็นว่าวันนี้การถือศีลอดของคนคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นซุนนะห์หรือเป็นภาค ถือศีลอดแบบซุนนะห์หรือถือศีลอดที่เป็นภาคฟัรดูแน่นอนเมื่อคนหนึ่งถือศีลอดจะมีความหิว มีความกระหาย แต่ แน่นอน การถือศีลอด ไม่ใช่การทรมานร่างกาย ไม่ใช่การทรมานเป็นไม่ใช่วิธีหนึ่งของการทรมานร่างกายแต่การถือศีลอด มี ผลดี มีผลดีต่อร่างกายของคนคนหนึ่งที่เขานั้นได้ถือศีลอด อย่างที่เรารู้ว่า เมื่อ2ชั่วโมงแรกผ่านไป2ชั่วโมงแรกผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแรกร่างกายเรานั้นเนี่ยจะนำ สิ่งต่างๆที่เราได้รับประทานในวันนั้นเนี่ยในช่วงซุฮูรเนี่ย ได้ทำการเอาไปใช้ในร่างกายไปหล่อเลี้ยงในร่างกาย และเมื่อผ่านเวลาผ่านไปเรื่อยๆสิ่งที่อยู่ในท้องของเราสิ่งที่เรานั้นได้รับประทานไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไป จนกระทั่งว่าในท้องของเรานั้นเนี่ย ว่าง แล้วที่พอในช่วงท้ายของวันเนี่ย ร่างกายเมื่อไม่มีสิ่งใดอยู่ในท้องให้ทำการย่อยหรือนำไปใช้เนี่ยร่างกายก็จะนำเอาไขมันของเราเนี่ยไปสลายไปย่อย ดังนั้นแสดงว่าการถือศีลอดไม่ใช่การทรมานร่างกายแต่การถือศีลอดคือการ ทำให้ร่างกายของเรานั้นเนี่ยมีความแข็งแรงเป็นการขจัดสารพิษออกจากร่างกายของเราดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงใกล้ของเวลาละศีลอดเราจะมีความรู้สึกว่า เราหิวมากเรากระหายเราอยากจะดื่มน้ำมากดังนั้นเนี่ย ก่อนที่ เราจะละศีลอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงให้เรากล่าวดุอาบทนี้ ซะฮะบัซฎอมะอู ความกระหายได้หมดไป วะบตัลละติลอูรูกุ และเส้นเลือดต่างๆในร่างกายหลังจากที่มันผ่านช่วงเวลาที่ไม่ได้รับอาหารไม่ได้รับน้ำเนี่ยเราได้รับประทานอาหารไปแล้วเราได้ดื่มน้ำไปแล้วเนี่ย เส้นเลือดมันได้ชุ่มฉ่ำวะซะบะตัลอัจรุและแน่นอนด้วยกับความพยายามของเราด้วยกับความอดทนของเราในตลอดทั้งวัน ตั้งแต่ในช่วงของเวลาเข้าวันฟะญัร จนกระทั่งถึงเวลามักริบ เราอดทนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายอม อดอาหาร อดน้ำ ดังนั้นวะซะบะตัลอัจรุแน่นอนภาคผลต่างๆอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตรียมเอาไว้ให้กับบุคคลนั้นอย่างแน่นอน ดังนั้น ดุอาบทนี้เป็นดุอาที่ให้เรานั้นเนี่ย กล่าว ในขณะที่เรานั้นเนี่ยจะทำการละศีลอด ก่อนที่เราจะละศีลอดให้เรากล่าวดุอาบทนี้ซะฮะบัซฎอมะอู วะบตัลละติลอูรูกุวะซะบะตัลอัจรุอินชาอัลลอฮ์ ความกระหายได้หมดไป ความเส้นเลือดต่างๆในร่างกายนั้นมี ได้รับความเปียกชุ่มชุ่มฉ่ำวะซาบะตัลอัจรุ และภาคผลนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้วอินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประสงค์เรากล่าวดุอาบทนี้ก่อนที่จะละศีลอดและเราตั้งใจว่าการกล่าวดุอาครั้งนี้ เราทำตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราปฏิบัติตามสุนนะห์แบบอย่างที่ท่านได้ทำเอาไว้ เป็นแบบอย่างให้กับเราและเรานั้นจะได้รับภาคผลของการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นท่านพี่น้องที่มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ดุอาต่างๆที่เรานั้นได้เรียนได้เราได้รับฟัง เรานั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราจดจำนั่นคือการกล่าวการนำไปใช้ในแต่ละช่วงกิจกรรมของเรา เข้านอน หลังจากตื่นนอนดุอายามเช้าดุอายามเย็น และดุอาต่างๆวิธีการที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยจำง่ายมากที่สุดนั่นคือการนำไปใช้ ในช่วงแรกๆเราอาจจะยังไม่จำ ในช่วงแรกๆเราอาจจะจดใส่กระดาษและ กล่าวตามที่เราจด แต่ผมเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเรากล่าวซ้ำๆกล่าวหลายๆครั้ง เราจะไม่ต้องใช้กระดาษเราจะไม่ต้อง นำเอาสิ่งที่เราจดเนี่ยมาท่องมาอ่าน หมายความว่ามันจะจำไปเอง แสดงว่าสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการนำเอาไปใช้และตั้งเจตนาว่าเราทำตามแบบอย่างทำตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นเนี่ยได้ทำไว้เป็นแบบอย่างให้เรานั้นเนี่ยดำเนินรอยตามสุดท้ายนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับความรู้ที่มีบารอกัตความรู้ที่ยังประโยชน์ความรู้ที่สามารถนำสู่การปฏิบัติและการเผยแพร่ในภายภาคหน้าวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม